นี่จะเป็นต้นมะนาว นี่จะเป็นต้นมะนาว นี่ต้นมะนาว นี่จะเป็นต้นมะนาว นี่เป็นต้นมะนาว นี่จะเป็นต้นสับปะรด สับปะรดก็ปลูกมานานแล้ว นี่ก็จะเป็นต้นมะพร้าว มะพร้าวต้นสูงนะคุณโยมนี่ นี่ต้นมะพร้าวจะเป็นต้นสูง มีสองต้นที่บ้าน ปลูกไว้ นี่ทางนี้ทางนี้ นี่คุณโยมนี่อาตมาก็ได้พามาดูเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านคุณโยม ก็นี่จะเป็นต้นแก้วมังกร นี่จะเป็นต้นแก้วมังกร นี่จะเป็นต้นอ้อย นี่จะเป็นต้นน้อยนานะคุณโยมนี่ นี่จะเป็นต้นน้อยนา นี่คุณโยม นี่จะเป็นต้นพนวง ต้นไม้สักที่ปลูกไว้ที่บ้าน นี่คุณโยมนี่ นี่ก็จะเป็นต้นมะพร้าวต้นเตี้ย น่าจะเป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมเลย นี่ต้นมะละกอ ต้นมะละกอ นี่ต้นสับปะรด นี่คุณโยม นี่จะเป็นต้นมะขาม นี่จะเป็นน้อยนา เมื่อก่อนมันสุกเยอะแยะ แต่ไม่ได้เก็บเลยคุณโยมนี่ เน่าหมดเลย นี่จะเป็นต้นกระชายต้น นี่คุณโยม นี่เราก็ย้อนกลับมาที่ต้นกล้วยอีกครั้งหนึ่ง นี่ต้นกล้วย นี่ต้นกล้วยนะคุณโยมนี่ นี่ต้นกล้วย กล้วยน้ำหอม นี่จะเป็นต้นมะพร้าว ทางนี้ถ่ายรูปพี่ไม่ได้ให้ถ่ายรูปนะถ่ายรูปนั่นนี่จะเป็นต้นมะพร้าว นี่เราก็มาถึงต้นกล้วย เดี๋ยวให้เห็นชัดๆนี่ต้นกล้วย นี่ต้นกล้วย นี่ต้นมะละกอ นี่โอ้มะละกอลูกเยอะมากเลยคุณโยมนี่ นี่เราพามาศึกษาดู นี่ต้นมะละกอ นี่ต้นมะละกอนะคุณโยมนี่ นี่วันนี้เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมบ้าน แล้วก็เยี่ยมชมสวนด้วยคุณโยม นี่มีปลูกไว้หลายต้น ต้นมะพร้าวต้น หลายๆต้นนะคุณโยมนี่ ก็ปลูกไว้ นี่จะเป็นต้นมะนาว นี่เป็นต้นมะนาว อันนี้จะเป็นต้นโกะไว้ตะบานกระตีน หรือไว้ทอเสื่อนั่นเองนะคุณโยม ถ้าภาษาเขมรเขาเรียกว่าตะบานกระตีน นี่ต้นกล้วย อันนี้ต้นขนุนนะคุณโยม นี่ต้นขนุน ต้นขนุน ต้นขนุน นี่ต้นขนุน นี่จะเป็นต้นขนุนนะคุณโยม นี่จะเป็นต้น นี่จะเป็นเจ๊ไกรเจ๊ไกร เจ๊ไกรเจ๊ไกร เจ๊ไกร นี่จะเป็นกล้วยนะคุณโยมนี่ วันนี้เราได้มาดูกล้วยเยอะหลายต้นเลย โอ้มีกล้วย เยอะแยะเลยคุณโยมนี่ที่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านของโยมแม่นี่ จะไปดูต้นกล้วยอีกฝั่งหนึ่งคุณโยม นี่วันนี้เราได้มาอยู่ที่บ้าน นี่เราพามาวันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมบ้านนี่กล้วยนะคุณโยมนี่กล้วยหอมนี่ มันกำลังออก หวีแล้วนี่แต่มันยังไม่สุกยังไม่แก่นะคุณโยมนี่เราก็พามาดูต้นกล้วยที่บ้าน แล้วก็พามาดูต้นส้มโอของโยมแม่ที่บ้านนี่ นี่คุณโยมนี่ต้นส้มโอ ต้นส้มโอนี่ ต้นส้มโอนะคุณโยมนี่มีหลายต้นเลยนี่คุณโยมนี่ เต็มต้นเลยครับคุณโยมนี่ เราก็พามา วันนี้แต่วันนี้โยมแม่ไม่อยู่วันนี้โยมแม่ไปดูควายที่ชลประทานนี่ต้นส้มโอ นี่จะเป็นต้นแก้วมังกรอันนี้จะเป็นต้นแก้วมังกร เพราะอันนี้จะเป็นต้นส้มโอนะคุณโยมนี่ ต้นส้มโอ อันนี้ก็ต้นอะไรไม่รู้นะคุณโยมก็บอกไม่รู้จักพันธุ์ชื่อเท่าไหร่นี่ต้นส้มโอ นี่ต้นส้มโอ อันนี้ก็ยังไม่แก่นะคุณโยมลูกเมื่อตอนนี้ลูกยังไม่ใหญ่อ่ะนี่ ต้นส้มโอคุณโยมนี่ มันจะมีต้นมะนาวด้วยมา นี่ต้นส้มโอกล้วยนี่โอ้กล้วยนี่ ก็กำลังเกือบจะสุกอีกแล้ว นี่กล้วย นี่จะเป็นต้นกล้วย นี่จะเป็นต้นกล้วยอันนี้กล้วย น้ำว้า หรือเจ๊เกียนั่นเอง วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงคุณแม่เตียวเกรินรัมย์ สวนเศรษฐกิจนั่นเอง วันนี้มาก็ได้มาแวะมาเยี่ยมชมบ้าน ก็ขอบคุณสำหรับ ผู้รับชมทุกคนทุกท่านฝากกดติดตามช่อง YouTube พระมหาประหยัด หลวงพี่มหาประหยัดคำคมสอนใจด้วยนะเจริญพร